เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Friend Studio TV โอ้โห หมาหอน รายการที่ดียิ่งกว่า 4G นะครับ ตอนนี้เราอยู่คนเดียว เพราะว่าไอ้บุญแม่งควายใส่รหัสผิด เลยเข้ามาเล่นไม่ได้ ใช่ไหมครับ ไอ้บุญ
พ่อตาย
ไอ้สัส ด่าพ่อกูอีก ไปนี้มาเก็บเวล เล่นสักนิดสักหน่อย
วันนี้มีอะไรจะบอกฮะมีคนโชว์ไก่ทำบัตร อดดูหนังเกือบอดดูหนัง
พ่อมึงกูไม่ได้
มึงโชว์โง่
ก็เพราะมึงอ่ะมึงมีคนทำกูไม่ได้ทำโหเกือบอดดู
อะไรกูร้องบนโต๊ะเจ้าของซื้อเข้ามาไม่ดูแล เขาถามว่าจะมึงคนเดียวเลยคนมีกระเป๋าแต่แม่งไม่ดูแลของ
เพราะมึง ไม่ความผิดกูมึงถือบัตรคนสุดท้ายกูไม่รู้มึงแย่ง
กูถือเป็นคนสุดท้ายกูวางไว้บนโต๊ะพวกมึงเห็นหนีกันหมดไม่มีใครสนใจบัตร
มันเป็นความผิดเพราะมันเป็นความผิดของมึงมึงเป็นคนทำให้คนอื่นเขาหนีมึงแย่งป๊อปคอร์นคนอื่นแดกคนอื่นเขาเลยหนีมึง
กูไม่ได้แย่งของใครไม่ได้แย่ง
มึงแย่งแล้วมึง
ไม่ได้แย่ง
กินแล้วมึงก็กินตั๋วหนัง ไอ้มันบอกตั๋วหนังนี่เปียกเลยเพราะมึงคนเดียวไม่เกี่ยวอะไรกับกู
โอ้ มึงอะไรสัส
เกี่ยวอะไรกับกู ไหนไหนเนี่ย
เออค้างก็จะไอ้กล้วย
หอนสักทีดิ โอ้สัตว์หน้าเหมือนมึงเลยบุญ หมากูเนี่ย เอา master นะ normal ก็พอเดี๋ยวตาย เพราะมึงอะบุญ ไอสัตว์เงียบ เงียบเงียบทำไมอะ เหรอ
กูบอกกูดูหนังอยู่ไอ้สัส
ใบแดกเลยสัตว์ ไอสัตว์เดี๋ยวแก้วแตกแก้วแตกแก้วที่ไหนวะ มาแปลงร่างแปลงร่างอือหือไอสัตว์แปลงร่างไปดีเคท ฉันก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาเท่านั้นแหละ ชาร์จพลัง หน้าแหกหน้าแหกเลย ไอสัตว์ผ่านโคตรเร็ว มาดิ มาเลย อ้าวไอสัตว์ฟันไม่เข้า จะเอาเหรอ นี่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  นี่นี่ นี่นี่นี่ เย่คนออกได้แล้ว ฮึจ้ เยอะเรียบร้อยโอ้โหแผ่นดินแยกท่าแม่งโคตรแรง เรียบร้อยตามหมดยังวะอ้าวไอสัตว์ยังไม่หมดอีก ฮ่าฮ่าแม่มึงอ่ะฮ่าฮ่าแม่มึงอ่ะ อืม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  อืมอืมอืมเอาตายห่า ดิ้นเลย อะไรมึงปลอดภัยแล้ว เปิดสิวะ มาเลยมาเลย เยอะ โอ้โหลมมันแรงลมมันแรง ดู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  ชาร์จพลังนี่แผ่นดินแยกเยอะ สุดยอดไปเลย ลมแม่งโคตรแรงเลย อ้าวอ้าวอ้าว จะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาเดี๋ยวแปลงร่างก่อน มาแล้วดีเคทมาแล้วดีเคทมาแล้ว ดีเคทมาแล้วนี่ไอสัตว์กูก็ปัญญาอ่อน เจอ แทงสอง มึงโบกมือทำไมเนี่ย กูไม่ใช่พี่ตูนในสัตว์จะมาโบกมือทำไม แต่ตอนนี้ได้เวลาจบแล้ว จงลุกขึ้นมาเหล่าพี่น้องโอ้โหไอ้สัตว์มึงใส่เวทมนต์อะไรขึ้นแม่งลุกขึ้นมาอย่างกับซอมบี้ ได้เดี๋ยวมึงเจออันติกู นี่ต้องเปิดก่อน นี่เป็นไงล่ะ เป็น ไอสัตว์อันติไม่ได้โดนเลย เอาโอ้ยโอ้ยโดนแกะเหยียบ โอ้เปิดอันติไปไม่ได้โดนเลย อะไร มึงอึดนักเหรอ มึงอึดเหรอมึงอึดเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนเหยียบ นี่มึงเจอนี่ชาร์จพลังนี่ ดีเคทชาร์จพลัง เย้ โอ้โหท่านี้แม่งแรงมากแผ่นดินนี่แยกเลย มา โอ้โห3ดาวด้วย จะเลื่อนเรียงอ่ะโอ้โหไกลเลย เอากล่องนี้แล้วกัน ซักไม่ได้กล่องทอง
ไม่เห็นมึงจะบอกเลยว่าหมาป่าไฮยีน่ายังมีอยู่ในองค์อะทักซิมิด้วยจังหวะนี้
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
ไปก็ได้กูไปก็ได้ไอ้พ่อตายเฮียเข้ามาอยู่ในห้องกูยังจะมารบกวนกูอีกไอ้สัส
<laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs>
ดูหนังไม่เป็นอันดูเลย
ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายเซบุญ บ๊ายบายเซสัตว์
แดง
บ๊ายบาย
ไอ้แดง